หลายๆคนตอนนี้รู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเก็บลูกค้าใน LINE OA หรือ LINE Official Account จะสามารถทำยอดขายซ้ำได้เรื่อยแต่ว่าปัญหาคือจะต้อนลูกค้ายังไงให้เข้าไปใน LINE Official Account วันนี้มีเทคนิคมาบอกกัน อันดับแรกเลยเวลาที่เราขายของลูกค้าได้ ไม่ว่าจะเป็น service บริการหรือว่าเราโพสส่งสินค้าไป ถ้าไม่ส่งสินค้าเนี่ยแนะนำให้ติด bonus card พร้อมกับตัวของ คิว อาร์ code แต่อย่าลืมแจ้งลูกค้าตอนส่งนะว่ามันมีด้วย ดังนั้นเวลาลูกค้าเปิดมาเนี่ยเขาก็จะสแกนเข้ามา LINE Official Account เรา สมมุติว่าคุณเป็นสินค้าบริการ อันนี้บอกเลยว่าถ้ามีทีมงานหนึ่งคนคอยมาคุยอาจจะแบบแจกของอะไรบางอย่าง เพื่อให้คนที่เขาเข้ามาร้านเรา add LINE Official Account บอกเลยว่าเป็น manual นิดหนึ่งแต่ว่าดีมากๆวิธีที่ สาม ครับ วิธีนี้เหมาะกับคนที่มี list รายชื่อลูกค้าหรือ list เบอร์โทรมากๆ เราสามารถใช้ LINE add ยิงไล่ต้อนเบอร์โทรลูกค้าเพื่อให้เข้า LINE Official Account ได้ โดยการที่เราอัปโหลดตัวของเบอร์โทรลูกค้าหลังจากนั้นก็ให้ยิง LINE add แบบการยิง gain friend แต่เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเป็นเบอร์โทรที่เราอัพลงไปนี่แหละดังนั้นตัว ad เนี่ยก็จะส่ง ad ไปหา list รายชื่อพวกนี้ แล้วทำให้เขากลับมา add LINE Official Account ของเราครับ